คณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมครับขอเชิญสมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวรัชนกสุขประเสริฐ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต เขตสอง จังหวัดสมุทรปราการ พรรคก้าวไกล ดิฉันขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคม ตามจัดสัดส่วนของพรรคก้าวไกลจำนวน ห้า คน หนึ่ง นายณัฐชา บุญชัยอินสวัสดิ์ สอง นายกันตพล ดวงอัมพร สาม นางสาวรัชนกสุขประเสริฐ สี่ นางสาววรรณวิภาไม้สน ห้า นายสมดุลอุจเจริญ พรรคเพื่อไทยจำนวน สี่ คน หนึ่ง นางสาวชยาภาสินธุไพร สอง นายนรเศรษฐ์ สิริโรจน์กุล สาม นางสาวทันธาลี สันตพันธ์ สี่ นางสาวปิยนุช ยินดีสุข พรรคภูมิใจจะ พรรคภูมิใจไทยจำนวน สอง คน หนึ่ง นายพรชัย ศรีสุริยันโยธิน สอง นายธนากิจไพบูลย์ชัย พรรคพลังประชารัฐจำนวน หนึ่ง คน หนึ่ง นางรัชนีพลซื่อ พรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน หนึ่ง คน นางทิวรรณรัตน์ อังกินันท์ พรรคประชาธิปัตย์จำนวน หนึ่ง คน นายการตั้งปอง พรรคชาติไทยพัฒนาจำนวน หนึ่ง คน นายสุภโชติ ศรีสุขจร ขอผู้รับรองค่ะ
ครับขอบคุณครับ จะมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบตามนี้นะครับขอเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคม หนึ่ง นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สอง นายกันตพลดวงอัมพร สาม นางสาวรัชนกสุขประเสริฐ สี่ นางสาววรรณวิภาไม้สน ห้า นายสมดุลอุตตเจริญ หก นางสาวชยาภาสินธุไพร เจ็ด นายนรเศรษฐ์สิริโรจนกุล แปด นางสาวทันธารีสันตพันธ์ เก้า นางสาวปิยนุชยินดีสุข สิบ นายพรชัยศรีสุริยันโยธิน สิบเอ็ด นายธนากิจไพบูลย์ชัย สิบสอง นางรัชนีพลซื่อ สิบสาม นางทิวารัตน์อังกินัน สิบสี่ นายการตั้งปอง และ สิบห้า นายสุภโชคศรีสุขจร
ขอบคุณครับต่อไปเป็นการเลือกตั้งคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขครับขอเชิญสมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
เรียนท่าน